อำนาจของกรรมกับความได้ภพชาติ เทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ มีตัวอย่างสำคัญยิ่งที่จะกล่าวถึงได้เป็นที่ยอมรับทั่วไป โดยเฉพาะในหมู่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นั่นคือสมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า จากสวรรค์ชั้นดุสิต เสด็จลงมาโลกมนุษย์ ประสูติเป็นพระสิทธัตถราชกุมาร พระราชโอรสพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เรื่องหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง คือเรื่องราวของเทพธิดาเมขลา เทพธิดาองค์นี้ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์รักษามหาสมุทร และมีหน้าที่คุ้มครองช่วยเหลือมนุษย์ที่ถือไตรสรณคม มีศีลสมบูรณ์ ปฏิบัติชอบต่อบิดามารดา พราหมณ์ โพธิสัตว์ เดินทางไปเรือแตกที่กลางมหาสมุทร พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งอยู่ถึงเจ็ดวัน เทพธิดาเมขลาแลเห็น จึงได้ไปแสดงตนต่อพระมหาสัตว์ทันที รับรองจะให้ทุกอย่างที่พระมหาสัตว์ปรารถนา และได้เนรมิตสิ่งที่พระมหาสัตว์ขอทุกอย่าง คือเรือทิพย์และแก้วแหวนเงินทอง พระมหาสัตว์พ้นจากมหาสมุทรได้บำเพ็ญทาน รักษาศีลจนตลอดชีวิต ครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็ได้ไปเกิดในเมืองสวรรค์ พระมหาสัตว์ครั้งนั้นต่อมาคือพระพุทธเจ้า เทพธิดาเมขลาต่อมาคือพระอุบลวรรณนารี ที่ดูแลช่วยเหลือพระมหาสัตว์คือพระอานนท์ นี่คือเทวดาที่ภพชาติเป็นมนุษย์ได้ อย่างน้อยก็ตามความเชื่อถือจึงมีการเล่าเรื่องเทพธิดาเมขลาดังกล่าว เทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ และมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ ดังที่สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ได้ทรงนำเครื่องเรื่องในอดีตมาสาธกว่า เมื่อทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ หัวหน้าพ่อค้าเกวียน ได้ทรงซื้อสินค้าในนครพาราณสี บรรทุกเกวียนนำพ่อค้าจำนวนมากไปในทางกันดาร เมื่อพบบ่อน้ำก็พากันขุดน้ำขึ้นมา มีน้ำให้ดื่ม ได้พบรัตนะมากมายในบ่อนั้น พระโพธิสัตว์ทรงเตือนว่า ความโลภเป็นเหตุแห่งความพินาศ แต่ไม่มีผู้ใดเชื่อฟัง พ่อค้ายังคงขุดบ่อต่อไปไม่หยุด หวังจะได้รัตนะมากขึ้น บ่อนั้นเป็นบ่อที่อยู่ของพญานาค เมื่อถูกทำลาย พญานาคก็โกรธมาก ใช้ลมจมูกเป่าพิษ ถูกพ่อค้าเสียชีวิตหมดทุกคน เหลือแต่พระโพธิสัตว์ที่มิได้ร่วมการขุดบ่อด้วย จึงได้รัตนะมากมายถึงเจ็ดเล่มเกวียน ท่านนำออกเป็นทานและได้สมาทานศีล รักษาอุโบสถจนสิ้นชีวิต ได้ไปเกิดในแดนสวรรค์ เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่เกิดเป็นเทวดาได้ มนุษย์มีบุญกุศลและความดีพร้อม ทั้งกาย วาจา มากเพียงไร ก็จะเป็นเทวดาชั้นสูงได้เพียงนั้น คือสามารถขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงได้ เมื่อละโลกีได้แล้ว มนุษย์เกิดเป็นเทวดาได้ และเทวดาก็เกิดเป็นสัตว์ได้ ในสมัยพุทธกาล ชายผู้หนึ่งโกรธแค้นสำราญสุนัขตัวหนึ่ง รำคาญนะคะ ขออภัยที รำคาญสุนัขตัวหนึ่งที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงทราบก็ได้ตรัสแสดงให้รู้ว่าบิดาที่สิ้นไปแล้วนั้นมาเกิดเป็นสุนัขนั่นเอง และได้ทรงพิสูจน์โดยบอกให้สุนัขนำไปหาที่ซ่อนทรัพย์ ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้นอกจากผู้เป็นบิดาของชายผู้นั้น และสุนัขก็พาไปขุดสมบัติที่ฝังไว้ก่อนสิ้นชีวิตได้สัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาได้ คงจะมีเป็นมาก มีเรื่องต่างๆในพระพุทธศาสนาที่เล่าสืบมา คือในสมัยพุทธกาล มีสัตว์ได้ยินเสียงของพระท่านสวดมนต์ ก็ตั้งใจฟังโดยเคารพ ตายไปก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพสวรรค์ ด้วยอานุภาพของการให้ความเคารพในพระธรรมของพระพุทธเจ้าสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ นี่ต้องเป็นที่เชื่อถืออยู่ลึกๆในจิตใจ ในจิตสำนึก ถึงแม้เมื่อพบมนุษย์บางคน บางพวก ก็ไม่ได้มีการแสดงความรู้สึกจริงใจออกมาต่างๆกัน เช่น ลิงมาเกิดแท้ๆ สัตว์นรกมาเกิดแท้ๆ ทั้งนี้ก็ด้วยจากเห็นจากหน้าตากิริยาท่าทาง มารยาท นิสัยใจคอ ความประพฤติบ้าง ซึ่งโดยมากผู้ที่พบเห็นด้วยกัน ก็จะมีความรู้สึกตรงกันดังกล่าว เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเชื่อนั่นเอง ว่าสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ หรือมนุษย์เกิดเป็นสัตว์ได้ สมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง มีจิตห่วงกับผ้าสบงจีวรที่เพิ่งได้มา ซักตากไว้บนราว พอมรณภาพไป ขณะนั้นผ้ายังไม่แห้ง แต่จิตดันไปผูกพันกับผ้าสบงจีวร จึงทำให้ไปเกิดเป็นตัวเลนเล็กๆเกาะติดอยู่กับผ้าสบงจีวร พระภิกษุอีกรูปหนึ่ง เห็นผ้าสบงจีวรไม่มีเจ้าของแล้ว ก็จะนำไปใช้ พระพุทธองค์ทรงทราบ ได้ทรงมีพระพุทธดำรัสห้ามเอาไว้ ขอให้รอก่อน เพราะพระภิกษุรูปนั้นจะสิ้นภพชาติของการเป็นตัวเลนในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้านำสบงจีวรนั้นไปในขณะที่ท่านยังเป็นเลนอยู่ ก็จะโกรธแค้น จะไม่ได้ไปเสวยผลแห่งกุศลธรรม ที่ได้ทำมานะคะ ที่ได้ประกอบกรรมไว้เป็นมากมาย นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ทรงรองรับว่ารับรองนะคะว่าอำนาจจิตจะทำให้มนุษย์ไปเป็นสัตว์ได้ พึงหนีให้พ้นอำนาจอันน่ากลัวของกรรม เทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ มนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาได้ เทวดามาเกิดเป็นสัตว์ได้ สัตว์เกิดเป็นเทวดาได้ มนุษย์เกิดเป็นสัตว์ได้ และสัตว์ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ อำนาจอันยิ่งใหญ่ของกรรมเท่านั้นที่ตกแต่งชีวิตให้เป็นไปอย่างโน้นอย่างนี้ อย่างไม่น่าเชื่อถึงเพียงนี้ กรรมถึงน่ากลัวจริงๆค่ะ น่าจะหนีให้พ้นอำนาจของกรรมจริงๆ ทั้งกรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบัน เอาละค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ มีเรื่องนิทานชาดกนะคะ ในสมัยพุทธกาล ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ได้มีธรรมทานนะคะ แบ่งปันเอาไว้ด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ หรือว่าเป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นเทวดา หากว่าในจิตสุดท้ายของเราเนี่ย ตอนที่เรากำลังจะตาย แต่เราไปนึกถึงสิ่งใดก็ตามทีนะคะ มันก็จะไปตามจิตสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หลวงตาม้าหลวงปู่ดู ท่านก็ได้แชร์เอาไว้นะคะ ธรรมทานว่าให้เราทำอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอ ให้อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดีเสมอ คิดแต่เรื่องดีๆค่ะ ไม่ต้องไปสนใจในพฤติกรรมวาจาของผู้อื่น ให้พิจารณาดวงจิตวาจา ความคิดความรู้สึกการกระทำของตัวเราเองให้มากพอนะคะ และอย่าลืมภาวนาพุทโธพุทโธ นอกจากนั้นนะคะ ก็สวดมนต์บ้างก็ได้ก็ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังกันนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็นตอนที่เจ็ดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ